คิว คิวดาราไงลูก ตุน อยากคุย โอ้ย งานนี้ ไม่มีความหมาย เซลาจ้า อันนี้อีกจ้ะ อาเซล่าบายบายหน่อย นี่ทางนี้ลูก
ชอบไหมเซร่าชอบไหม เซร่าเคยมายังร้านเนี่ย เคยมายังฮะ อ่า คุณทำอาชีพอะไร
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีทุกทุกท่าน
เดี๋ยวนะ
วันนี้เซร่าไปเต้นบัลเล่ต์มาเหรอ สนุกไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
หนูเต้นตามเพื่อนทันไหม ขึ้นเวทีเต้นตามเพื่อนทันไหม เต้นพร้อมกันไหม
ขอดูก่อน
เซร่า
อ๋อโอเคได้เลยได้เลย
วันนี้แต่งหน้าไปเต้นบัลเล่ต์เหรอ
ได้เลยจ้ะ จะจะไว้ตรงไหนคะ เอาไว้ในรถคันสีเขียวแล้วกันในกระบะรถเขียว อ่าฮะค่ะค่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ครับ